ถ้าใครอยากได้ coin ในเกม FIFA 15 นะครับ ไปดู FIFA 15 Ultimate Team Thailand on mobile ได้เลยครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ จำหน่ายเกมของแท้ถูกที่สุดแล้วได้ทันที ไปดู Storetopup Digital Key ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับ
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆของผมนะ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดแพ็กกันดีกว่า เพราะ อี เอ ปล่อย Special Pack มาให้ผมแล้วครับเนี่ยแพ็คแบบนี้ สองหมื่นห้าพัน ผมเคยเปิดแล้วครับ แล้วก็ได้ สอง Team of the Season แล้วใครอีกวะ แล้วก็ Record Breaker Peter Crouch แพ็คแบบนี้ครับ สองหมื่นห้าพัน เปิดได้ ยี่สิบ แพ็ค ผมจะเปิดให้หมดเลย ดูว่าจะได้ Team of the Season Bundesliga Player หรือไม่ มาลุยกันเลยครับ First pack First pack opening First pack โอ้โห อองเดรเพโล พักแรกได้ อองเดรสเพโล ร้องไห้ครับ สู้กับบาร์เซโลนาแล้วก็แพ้เขาอะ ขอลุ้นหน่อย ไหว้พระให้ผมด้วยครับทุกคน Come on แพ็คนี้แหละ อาชลีโค เดมเบเล แล้วก็โอลิเวียจูรู ฮาริเคน what the fuck มาทำไมตอนนี้วะ Team of the Season มาแล้วหรือเปล่า ไม่มาโลเรนเตอีกแล้วครับ ยูเวครับ มันให้ ยูเวผมทำไมวะ ขอใบสีฟ้าๆหน่อย อี เอ ใบสีฟ้าๆให้ผมหน่อยครับ ใบสีฟ้าออกมาแล้ว ไม่ใช่ครับฮัมชิก ชาลีออสตินมาอีกแล้ว inform มันไม่ใช่ inform Team of the Season ไม่อีกไม่กี่วันมาเนี่ยครับ ชาลีออสติน สเกโต โอ้โห เปิดไปกี่แพ็คแล้วนี่ครับ เปิดไปเจ็ดแพ็คแล้ว ยังไม่มีอะไรให้เราดีใจเลย โอ้โฮโมสแปดสิบหก ผมเกียบจะดีใจนะ แต่ผมดูสี card ก่อนเลยอะ ดูสี card มันเป็นสีอะไรนะ gold card อะ ผมจะดีใจถ้ามันเป็นอันนี้ card อะไรนะ ใบสีฟ้า แต่ gold ไม่อยากได้ว่ะ ดูดิ คาบาเลโร แพ็คที่ สิบเอ็ด แพ็คนี้ล่ะ โอ้ what the fuck เดี๋ยวแพ็คนี้ แพ็คที่ เก้า ผมจะไม่ดูครับ ไม่ดูแพ็คนี้ เสร็จหรือยังครับ เสร็จหรือยัง โอ้วันไดค์ออสการ์ไอ้สัตว์แพ็คนี้อีกแล้ว ไม่ดูอีกแล้วครับ ไม่ดู come on come on come on สีฟ้า โอ้พิจิ พัทิหาพ่อมึงเหรอ What the fuck โอ้โห pack opening อันนี้อาจจะไม่คุ้มครับ แต่เหลืออีก ห้า แพ็ค ขอเลวันดอฟสกี้ถ้าเลวันดอฟสกี้ได้มันคุ้มนะ
Get, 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 get low when the whistle go.
หนึ่ง จุดห้าล้านอะ โอ้ yes ฟามัน มาแล้ว ฟามัน ใครวะ goalkeeper มันดูโอเคอยู่นะครับ แปดสิบเจ็ด diving เก้าสิบ reflex แปดสิบห้า positioning แปดสิบ handling แล้วก็ kicking เจ็ดสิบหก มันดูโอเคอยู่ฟามัน Team of the Season ฟามัน เยี่ยม เยี่ยม มาแล้ว ฟามัน ขออีก ได้มาแล้วฟามัน ขออีกสักตัวหนึ่งหรือว่าสองตัวก็ได้ โอ้ ฟาฟัน ผมมีแล้วคัสตัน ฟาฟัน แล้วก็คิริแคชหนึ่ง Team of the Season ต้องอยู่ใน สาม แพ็คนี้แน่นอน อันไหนอันหนึ่งอะ โอ้โห ไม่ใช่ว่ะ Come on โอ้ มาเตอร์ซักเกอร์ไอสัตว์ โอ้ ดู player แพ็คนี้ดิครับ มาเตอร์ซักเกอร์เอลชาราเว เลโอนาร์โด เอ่อคาเซเรส ไอ้นี่ได้รับบาดเจ็บครับ ก็เลยไม่ได้เล่นให้ยูเว สู้กับบาซ่า เอ่อ วูเดส โอโอกาซากิมาอีกแล้ว เอ็มวิล่ามาอีกแล้ว แล้วก็อาดัมลาลาน่า มาครับ แพ็คนี้ล่ะ แพ็คสุดท้าย ขอไหว้พระแป๊บนึงครับ สาธุพระเจ้า ขอ Team of the Season โอ้ บัคค่า ดุกลัส ไอสัตว์ บัคค่า ไอสัตว์ โอ้โห last pack ไม่สวยงามครับ ก็สำหรับ Special Pack Opening ของผมวันนี้หมดไปก่อนนะครับ ผมเปิดไปแล้ว ยี่สิบ แพ็ค แพ็คละ สองหมื่นห้าพัน ครับ ไม่ได้ใครเลยได้ Team of the Season ตัวเดียว Goalkeeper ฟามันหรือเปล่า ผมคิดว่าชื่อมันนะ ฟามันอ่ะ ไม่ค่อยเก่งครับ ทำไมมาให้นอยเยอร์อะนอยเยอร์ เก้าสิบ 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 เท่าไหร่นะ เก้าสิบห้า นอยเยอร์ไม่ให้ครับโรเบนก็ไม่ให้ออแบมยังไม่ให้ กับพวกเก่งๆ ไม่ค่อยให้ครับ ก่อนจะไปนะครับ อย่าลืมกดปุ่มไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็ติดตามวิดีโอผมได้ครับข้างล่าง แล้วถ้าอยากคุยกับผมนะครับ มาหาผมได้ที่เพจ iNat เก้าสิบสี่ ลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนกันครับ แต่วันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ โอ้ shit.